UCLA ก่อนที่จะยิงตัวตาย ตำรวจพบจดหมายในเป้หลังของเขาที่สั่งเสียให้ช่วยเลี้ยงแมวแพน จึงไปค้นบ้านพักที่รัฐมินนิโซตาแล้วก็พบรายชื่อคนที่เขาจะฆ่าถึง 3 คนด้วยกันนั่นก็คือนายคลาร์กนางแฮสตี้แล้วก็อาจารย์ UCLA อีกคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่พบศพนางแฮสตี้ถูกยิงในบ้านพักที่เมืองบรุกลินพาร์คสันนิษฐานว่านายสกาสันนิษฐานว่านายซาก้านะคะฆาตกรรมเธอแล้วก็ขับรถไปก่อเหตุที่ UCLA โดยมีปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ 2 กระบอก และเครื่องกระสุนจำนวนมาก เธอแต่งงานกับนายซาก้าเมื่อปี 2554 แต่ก็ไม่ชัดเจนว่ายังเป็นสามีภรรยากันอยู่หรือไม่ ส่วนอาจารย์ที่อยู่ในรายชื่ออีกคนเชื่อนะคะว่านายซาก้านั้นหาตัวไม่พบ เพราะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุในเวลานั้น ตำรวจก็บอกว่านายซาก้าคิดว่านายคลักนั้นขโมยรหัสคอมพิวเตอร์ของเขาไปให้คนอื่น จึงผูกใจเจ็บแล้วก็คิดจะแก้แค้น แต่ว่า UCLA ยืนยันว่าไม่จริง นายซาก้าคิดไปเอง เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบการเดินทางของเขา ระหว่างรัฐมินนิโซตากับนครลอสแอนเจลิสว่าทิ้งเบาะแสอื่นๆ และอาจจะมีเหยื่อเพิ่มหรือไม่ค่ะ
มีการเปิดเผยผลชันสูตรศพปรินซ์ศิลปินชื่อดังชาวอเมริกันที่เสียชีวิตกระทันหันจากการใช้ยาแก้ปวดเกินขนาดค่ะ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพหาสาเหตุการเสียชีวิตของปรินซ์เจ้าของผลงานเพลงดังมากมายที่ถูกพบนะคะนอนหมดสติ โดยไม่รู้สาเหตุที่บ้านพักและสตูดิโอเพลสลีย์พาร์ครัฐมินนิโซตาของสหรัฐค่ะเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมามีการเปิดเผยนะคะว่าปรินซ์นั้นเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ใช้ยาเฟนทานิลเป็นสารสกัดจากฝิ่นที่มีฤทธิ์รุนแรงกว่ามอร์ฟีนและรุนแรงกว่าเฮโรอีนหลายเท่า โดยทั่วไปใช้รักษาคนที่มีอาการเจ็บปวดเรื้อรังและต้องจ่ายยาตามใบแพทย์สั่งเท่านั้น ก่อนหน้าจะเสียชีวิตไม่กี่วันมีข่าวว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวได้นำปรินซ์ลงจอดฉุกเฉินในรัฐอิลลินอยส์หลังเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตเพื่อรักษาตัวด้วยอาการจากการใช้ยาแก้ปวดเกินขนาดตำรวจยังได้สอบปากคำดร.ไมเคิล ซูเลนเบิร์กผู้ตรวจรักษาปรินซ์2ครั้งในรอบหลายสัปดาห์ก่อนที่ปรินซ์จะเสียชีวิตและพบว่าเป็นผู้จ่ายยาให้กับปรินซ์1วันก่อนเขาจะเสียชีวิตปรินซ์นั้นได้ชื่อว่าเป็นศิลปินที่มีสุขภาพแข็งแรงเขาเคยเข้ารับการผ่าตัดสะโพกเมื่อปี 2553 ค่ะ
12:30 น.หมดเวลากับช่วงสรุปข่าวภาคเที่ยงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คุณเยมินแหวนเครือดิฉันกฤติยาสินธุวราวันลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Thailand's number one radio station. 97.5 FM.
5, 4, 3, 2, 1.
97.5.